เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมจานตีในเกม One Punch Man อีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการตีบอสเกริวกันซุปนะครับหรือเจ้าบอสปลาหมึกนั่นเองเออ เดี๋ยวเราไปดูรูดูเฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนนะครับตัวละครที่ผมจะใช้นะครับก็จะมีหน้ากากหวานจักรพรรดิเด็กบิดคิง ราชาน่านฟ้า ด็อกเตอร์จีนัทและก็สปริงมาสเตอร์นะครับผม ของที่ผมใส่ให้จักรพรรดิเด็กนะครับก็จะเป็นชุดสูทนะครับเป็นเซตเลือดนะครับผมทั้งหมดเลยของผมก็จะประมาณนี้เลือดอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นนะครับเออ ส่วนหน้ากากหวานผมก็จะใส่เป็นเซตปลาเถื่อนอีกแล้วเช่นเคยนะครับ โจมตัวนี้ผมก็ประมาณหนึ่งแสน นะจิ๊บจิ๊บไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนบิดคิงนะครับผมก็จะใส่เป็นเซตมาเฟียนะฮะเซตมาเฟียก็เน้นโจมเหมือนเช่นเคย โจมก็อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน ส่วนอีกสามตัวที่เหลือก็ผมจะใส่เป็น ตัวแรกสปริงมาแตงใช่ไหมผมก็จะใส่เป็นชุดสูทนะครับเพื่อให้มันสะท้อนแล้วก็ตายเป็น turn แรกนะฮะเหมือนกันว่าเหมือนอาจารย์น่านฟ้า เซตสูตรเหมือนกันเออ อีกตัวหนึ่งอะไรนะ ตัวหนึ่งอ่าด็อกเตอร์จีนัทก็ชุดสูตรนะครับผม โอเคประมาณนี้ เออ เดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยดีกว่านะครับผม มาแล้วผม turn แรกเดี๋ยวปิด auto โอเคครับปิดแล้วนะฮะ turn แรกปลาหมึกก็จะเปิดก่อนนะผม แถวหน้าก็จะสะท้อนเข้าปลาหมึกนะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็เราให้จักรพรรดิเด็กตีธรรมดาไปก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้ากากหวานนะผมต่อยเข้าไปที่หน้านะผมสักห้าหมัดไป สี่ห้าแล้วผมเป็นไงครับผมบิดคิงก็ตีฟรีไปนะครับ ตีได้อีกทีหนึ่งโอเค ดอกละห้าแสนก็เอาเรื่องอยู่นะ อืม เรื่องกับเบื้องแตก <laughs> ส่วนจักรพรรดิเด็กนะผม turn ที่สองเราก็จะให้ใช้ ulti แขนรัวนะครับผมแขนจักรกลเข้าไปที่หน้าปลาหมึกโอเคพยายามให้ติดบทขยี้นะครับ ปัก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  ไม่ติดไม่เป็นไรนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู turn ต่อไปแล้วกัน แล้วเราก็ให้เจ้า เจ้าหน้ากากหวานต่อยครับผม มันก็จะวน loop ประมาณนี้นะครับ
Okay.
บิดคิงก็ตีฟรีไปโอเคประมาณนี้วน loop อยู่ประมาณนี้แล้วเราก็ตีฟรีไปอีกทีนะ ให้เจ้าลูกกระจอกตีไปด้วยเห็นไหมบิดคิงก็ตีฟรีนะครับ โอเค ปลาหมึกก็สวนเข้ามา หลอดลูกแก้วเราก็หายนะครับพอมา turn ที่สามลูกแก้วเรา พอมา turn ที่สามลูกแก้วเราก็จะหายใช่ไหมเราก็ให้จักรพรรดิเด็กตีอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็จะได้ลูกแก้วมา อีกสองลูกนะครับโอเคหน้ากากหวานทีนี้ก็จะใช้ ulti ได้แล้วนะแล้วก็ให้หน้ากากหวานต่อยเข้าไปที่หน้าอีกรอบหนึ่งนะครับผม ปัก สองสาม สามหมัดเท่านั้นเองโอ้อะไรกันครับเนี่ย เออ บิดคิงก็ข่วนเข้าไปที่หน้าสี่แสนหนอนเนาะ มาก็วนลูปอยู่นี้ มันก็วนลูปอยู่อย่างนี้นะครับผม ส่วนเจ้าจักรพรรดิเด็กเราก็ปล่อย ulti ไปอีกรอบหนึ่งนะครับให้ติดบทขยี้เหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับน้องๆโอเคติดบทขยี้แล้วนะเราก็จะตีแรงขึ้นไปอีกนะ มาถึงเจ้าหน้ากากหวานเราก็ใช้ ulti ได้อีกนะครับเพราะอะไรเพราะจักรพรรดิเด็กนะผมใส่ชุดสูทนะครับทำให้ ได้ลูกแก้วนะครับ ก็เป็นคอของด็อกเตอร์จีนัทนะครับผมเออเออประมาณนี้แหละ ปล่อยเข้าไปที่หน้าอีกแล้วครับผมสาม สามหมัดเท่านั้น บิดคิงก็ตีฟรีไป ยังไง ตีฟรีไปอีกรอบเออประมาณนี้ อุ้ยขวนเข้าไปที่หน้า แต่ว่าเด็กอะเนี่ยมันก็วนลูปอยู่อย่างนี้นะครับผม มันจะได้สักประมาณเจ็ดเจ็ด turn เออ ได้เจ็ด turn นะครับ คงไม่มีใครยืนมากกว่านี้แล้ว <laughs> กาหวานก็ต่อยไป สาม ทำดีๆได้ถึงสามล้านเลยเมื่อกี้ครับผมสองล้านเก้านิดเดียว ฟรีฟรีไป นี่ครับ เจ้าปลาหมึกตีนะครับผมใน turn ที่หกนะครับใน turn ที่หกเลือดเราถ้าเกินหกแสนนะครับ เจ้าจักรพรรดิเด็กก็ไม่ตายนะครับ เราก็สามารถตีบทขยี้ได้อีกนะอีกรอบหนึ่ง จะติดหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> โอเคครับผมไม่ติดโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ไม่มาเลยว่ะจักรพรรดิเด็กไม่มาเลยนะ หน้ากากหวานก็ต่อยเข้าไป damage ที่ผมทำได้ก็จะประมาณเกินยี่สิบห้าล้านนะ ถ้าไม่เกินนี้แสดงว่าเจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดิเด็กมันตีไม่ติดบทขยี้นะครับผมเออ นั่นแหละ ใน turn ที่เจ็ดนะครับเจ้าปลาหมึกก็จะตี ตายหมดทั้งกลุ่มนะครับผมเออนั่นแหละมา นี่ไงได้ยี่สิบหกล้านนะผมน้องๆขนาดไม่ติดบทขยี้นะครับเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ เวอร์วังอลังการโหดมาก เออผมตีไปสองรอบก็ห้าสิบล้านแล้วอะเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเราไป ตีอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเอาแบบ กด auto ไปเลยแล้วกันนะ เออ ซื้อไปเลย มา เผื่อเพื่อนๆแบบดูไม่จุใจผมเล่นแบบ auto ไปเลย auto เราก็ผมจะให้เจ้าจักรพรรดิเด็กกับ หน้ากากหวานนะผมเอาเป็น skill อัตโนมัตินะเออนั่นแหละ ให้มันตีเอง ประมาณนี้มันก็จะวน loop อยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไง จักรพรรดิเด็กตีบทขยี้ไหม โอเคครับผมตีบทขยี้เรียบร้อย อีกคิงก็ตีฟรี หน้ากากหวานก็ต่อยเข้าไปฮะ นี่ครับผมได้สามล้านสามเลยเอาเรื่องอยู่นะ ตีเจ็ดแสนอะบิดคิงอะ แรงจะจัด นี่ครับผมลูกแก้วเราก็หายแล้วไอตัวนี้ไอเจ้าปลาหมึกเนี่ยมันจะดูดลูกแก้วเราไปนะสองลูก แล้วเราก็ให้ใช้คอของด็อกเตอร์จีนัสเพื่อดึงลูกแก้วเราคืนมานะฮะ ไม่ใช่ลูกแก้วที่ดีดลูกแก้วแต่เหมือนแบบวัยเด็กนะไม่ใช่นะผมคนละลูกแก้ว เออนี่ครับผมติดบุตรขยี้อีกแล้วนะ นี่ไงหน้ากากหวานต่อยเข้าไปสามสี่ห้าเป็นไงสามล้านนะ นอนเนาะ นี่ก็ตีดอกละห้าแสนนะผมเอาเรื่องอยู่ รู้เรื่องกระเบื้องแตก อืม มา ติดห้ามาอีกแล้วอ่ะอะไรจะดวงดีเกิน นี่ครับผมไม่ตายนะ ถ้าเลือดเกินหกแสนนะครับมันจะไม่ตายนะครับผมเจ้าจักรพรรดิเด็กของเรา เพื่อนๆก็หาชุดเลือดที่มันเยอะๆนะครับ ยังไงอ่ะอืมรอบนี้ตายหมด เธอที่เจ็ดนะมันก็จะตายหมดเลยเพราะว่า ไอตัวลูกน้องของจีนัสมันไอ้นี่หมดแล้ว เพื่อนๆก็ดูเอานะครับเกือบได้สามสิบล้านนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่เจ๊จะจัดก็ตีไปสามสิบล้านแล้วกันเออนั่นแหละ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆของผมเองนะฮะ สำหรับช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำคลิปหรือ live stream สักเท่าไหร่นะผมเนื่องจากติดทำงานนะครับโอเคหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะครับผมก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้จานติด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า